ท่านที่นั่งอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็น พุทธศาสตร์บัณฑิตของมจร คือท่านสุรเชษฐ์ เชษฐพลู จบปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นคนตัวสูงแต่ว่าไม่ค่อยกระทืบใครช่วยเหลือด้วยเกื้อกูลเพื่อนฝูง เป็นจิตอาสาทั้งในหอพักของพระนิสิต ช่วยเหลือ ความสะอาดในรอบอาคารสถานที่ ดูแลการขบฉันของพระสงฆ์บนอาคารหอฉัน ของมหาวิทยาลัย แล้วก็หลายรอบ ได้มาช่วยที่สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม โดยเฉพาะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มี ท้ายสุดก็ได้ท่านสุรเชษฐ์ ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคมช่วยมาหลายปี ซึ่งทั่วไปนี่เขาก็จะต้องเรียกถึง ปัจจัยค่าตอบแทนเงินเดือนต่างๆ แต่สำหรับท่านสุรเชษฐ์ เชษฐพโลนี่ก็จะ ตาม อัธยาศัยพอมีก็ได้ถวายท่าน ได้ใช้บ้าง จุดสำคัญคือหัวใจของการทำงาน ทางกองกิจการนิสิตทางสำนักส่งเสริมแล้วก็ ทาง สถาบันวิปัสสนาธุระและก็ที่ต่างๆในมหาวิทยาลัย ถ้ามีก็คนที่ เริ่ม สู่จิตอาสา ตรงนี้ก็คือท่านสุรเชษฐ์ เชษฐพโล เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม อันนี้ก็เก็บข้อมูลเรื่องของธรรมะ ต่างๆแล้วก็ข้อมูลเรื่องของเจ้าภาพ ที่มาถวายภัตตาหารเพลที่อาคารหอฉันชั้นสอง ขออนุโมทนา ขอให้น้ำหนักลด สุขภาพแข็งแรง เป็นที่พึ่งพาของชาวพุทธและพระสงฆ์หมู่ใหญ่ สืบต่อไปขออนุโมทนาตรงนี้